สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชม ช่วงล่างของ BYD Dolphin นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่าน สอบถามเข้ามาครับ ว่าอยากเห็นใต้ท้องรถว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งให้ดูเลยนะครับ ว่าใต้ท้องเป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นห้อยเลยครับ ครับ ผมจะเริ่มจากทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้ารถนะครับ จุดแรกครับก็คือ กาดพลาสติก ตัวนี้ครับ จะถูกปิด ไว้ ใต้ห้องมอเตอร์และห้องเกียร์นะครับ จะมีน็อต ที่เป็นน็อตเบอร์ 10ยึดไว้อย่างหนาแน่นนะครับ แล้วก็มีกิ๊บล็อกตัวใหญ่นะครับ ใช้น็อตเบอร์ 10ยึดไว้อย่างหนาแน่นเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดครับ แข็งแรงครับ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็จะเจาะรูไว้เพื่อ ระบายความร้อนให้กับห้องมอเตอร์ห้องเกียร์ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างหนาครับ ไม่บางนะครับ หนาดูความหนาของพลาสติกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นเลข ของมอเตอร์นะครับ เป็นเลข ที่เขาตอกไว้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ตัวแบตเตอรี่เลยครับ ต่อจากห้องมอเตอร์นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลย แบตเตอรี่ครับจะเริ่มตั้งแต่บริเวณ หลังซุ้มล้อหน้าขวา และหลังซุ้ม ล้อหน้าซ้ายนะครับ พื้นที่แบตเตอรี่ครับจะเริ่มตั้งแต่หลังซุ้มล้อหน้านะครับ แล้วก็ยาวมาถึง บริเวณ หลังซุ้มล้อหลังเลย แบตเตอรี่จะยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวตั้งแต่ซุ้มล้อหน้ายันซุ้มล้อหลังนะครับนี้ผมเปลี่ยนมุมมองจากทางท้ายรถบ้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้คือแบตเตอรี่ลูกยาว จากซุ้มล้อหน้าถึงซุ้มล้อหลังนะครับ ยาวเต็มพื้นที่ครับ แล้วก็ มีการซีล ไว้อย่างหนาแน่นครับ ป้องกันน้ำเข้าได้นะครับ น้ำเข้าไม่ได้น้ำไม่สามารถเข้าได้เลยครับ เพราะมีการซีลไว้อย่างดีเลยนะครับ มีการครับดูสังเกตครับจะมีการยิงหมุดและมีการ mark QC มาแล้วนะครับ ส่วนสายกาวก็จะวางค่อนข้างเส้นใหญ่แล้วก็หนาแน่นครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังนี่นะครับ อันนี้มุมมองด้านหลังนะครับ จากซุ้มล้อหลังถึงซุ้มล้อหน้าเป็นแบบลูกยาวลูกใหญ่นะครับ ส่วนด้านท้ายครับ ด้านท้ายรถก็จะเป็นแบบ คานหลังนะครับ เป็นคานหลัง แล้วก็มีโช้ค มีสปริงโช้คเป็นการรองรับน้ำหนักนะครับ เป็นระบบรองรับแบบโช้คและสปริงนะครับ ใช้คานหลัง DOLPHIN ใช้คานหลังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวปีกนกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ด้านล่างก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้รถของลูกค้าครับ ก็ เดี๋ยวทางช่างครับ ทาง ช่างจะมีการ QC น็อตทุกตัวนะครับ น็อตทุกตัว หมุดยึดทุกตัว อุปกรณ์ใต้ท้องทุกอย่างครับ ท่อแป๊บต่างๆ ท่อทางน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็เป็นพวก อุปกรณ์พวกสายไฟ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะมีการตรวจเช็คและ QC ทุกครั้ง นะครับ ก่อนการส่งมอบ อันนี้เพื่อเพิ่มความ มั่นใจในการใช้รถให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานแบบ สบายใจได้เลยครับ ไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีปัญหา ระหว่างการใช้งานนะครับ เพราะว่าจะมีการ QC ให้ก่อนทุกครั้งก่อนการส่งมอบนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ